กลับมาพบกันอีกครั้งกับพลอยและกระเป๋า Marshall นะคะ ซึ่งรุ่นที่อยู่ตรงหน้าเราตอนนี้มีชื่อว่า Seeker Backpack เขามีความจุทั้งหมด ยี่สิบหก ลิตรเลย แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในการอนุรักษ์โลกของเราด้วย เพราะว่าเขาผลิตจากขวดพลาสติกรีไซเคิลทั้งหมด สี่สิบ ขวด จึงทำให้กระเป๋าใบนี้เนี่ยมีความทนทาน แข็งแรง แล้วก็ยืดหยุ่นที่สำคัญเขาสามารถพับเก็บได้ด้วยนะคะ สายสะพายตรงนี้นะคะ ทางด้านหลังมีออกแบบให้มีความบาง แล้วก็ทำให้น้ำหนักเบาลงด้วยอ่าทางด้านหน้านะคะ มีช่องใหญ่หนึ่งช่อง เป็นช่องที่มีขนาดกว้างแบบเต็มใบเลยนะ กว้างมากคือลงไปจนถึงก้นกระเป๋าเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกัน เขาดีไซน์ให้เป็นแบบโรลท็อปตัวล็อกแข็งแรง ซิปทุกอันของกระเป๋านี้นะคะ เป็นแบบกันน้ำทั้งหมดนะทางด้านในมีช่องแบ่งให้ทั้งหมดหนึ่งช่องอยู่ทางด้านหลังนะคะ มีซิปด้วย มีซิปให้ทางด้านหลังตรงนี้ แล้วก็ที่สำคัญเลยทีเด็ดของกระเป๋าใบนี้เลยนะ เขาแถมกระเป๋าใบเล็กมาให้ด้วยอ่ะซึ่งกระเป๋าใบเล็กใบนี้เนี่ยเราสามารถใส่เครื่องสำอางหรือว่าเครื่องอาบน้ำต่างๆได้เวลาเราไปเดินทางไปเที่ยวนะคะนี่แล้วก็ตรงนี้นะคะ เราที่บอกว่าตอนแรกว่ามันสามารถพับเก็บได้นะ เราจะมาดูกันนะคะว่าเขาพับยังไง พับเป็นสามทบนะคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ แล้วก็พับขึ้นมาสามทบเช่นกัน อ่า ตอนที่เราเดินทางไปเที่ยวเนี่ย เราเก็บใส่กระเป๋าเดินทางเราได้ด้วย แล้วก็ใบเล็กอันนี้เขาออกแบบมาให้มีขนาดพอดีกับกระเป๋าใบใหญ่ตอนที่เราพับเก็บนะคะ สามารถพับเก็บได้แบบนี้พอดีเลย สะดวกมากๆ ที่สำคัญเลยนะคะ เขามีทั้งหมดสี่สีด้วยกัน สีแรกคือสีเขียว สีนี้นะคะ แล้วก็สีแดงนะคะ สีดำ แล้วก็สีเทาค่ะ อยู่ทางด้านนี้นะ ใช้ไลฟ์สไตล์คูลๆของคุณได้อย่างปลอดภัย ใช้ชีวิตของคุณได้อย่างมีความสุขและสนุกมากยิ่งขึ้น เลือก Marshall Bag ค่ะ